มาแล้วเนาะเข้ามาทักทายสบายดีกันอีกรอบเด้อเนาะมาพบกับหวานใจอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะกับช่วงของลาวพัฒนาเนาะกะเฮงเฮงปังปังกับ ฮานอยกันไปแล้วเนาะเฮากะจะมา เฮง มารับโชครับทรัพย์กับลาวพัฒนากันต่อเด้อเนาะกะแสดงความยินดีนำเนาะกะมื้อนี้ฮานอยกะปังปังเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจแทนพี่น้องที่เข้ามาเนาะเอาแนวทางของหวานใจเด้อเนาะขอให้ ได้ค่ากับข้าวกันเนาะรอบเย็นก็ดีใจนำเลยเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะฝากบ้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัยเด้อเนาะเข้ามาแล้วบ่มีคำว่าผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะซื้อน้อยก็สบายใจซื้อหลายก็ให้สบายใจเนาะคือเราจะลงทุนแบบว่า หยังก็ย่าเนาะขอให้มี ความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ท่านใดที่ว่าลงเข้ามาชมคลิปน้องหวานใจครั้งแรกเนาะก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อเนาะ ท่านใดที่ว่าเนาะเข้ามาแล้วอยากเข้าไปใช้บริการเนาะกับบ้านมั่งมีหกหกหกแต่ว่าบ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปเนาะให้กดเข้าไปตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้ตรงคอมเมนต์เด้อเนาะที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะบ้านมั่งมีหกหกหกแล้วก็กดเข้าไปทักไลน์หาแอดมินกันได้เลยเนาะอย่าลืมบอกว่ามาจากห้องของน้องหวานใจเนาะพี่เนาะจะได้เป็นกำลังใจให้กับหวานใจนำเนาะ <laughs> เข้าไปแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกๆท่านเด้อบอกว่าท่านจะจิ้มจะเจาะแนวทางใดก็ขอให้มาตัวที่หวานใจได้เฮ็ดออกมาให้เนาะ ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกๆท่านเนาะกับ ลาวพัฒนามื้อนี้เนาะวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนหกหก มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้หวานใจ ให้วิ่งสองกับสามเนาะหวานใจเฮ็ดได้สองกับสามเด้อหา ลาวพัฒนาเนาะสิไปลงเว้าแต่ฮานอยบัดนี้ ลาวพัฒนามื้อนี้หวานใจให้วิ่งสองกับสามเนาะหวานใจเฮ็ดได้สองกับสามเด้อเนาะกระเจาะให้ อย่างละห้าคู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาไปแล้วก็ขอให้กลับนำเด้อเนาะก็งวดที่แล้วก็หวานใจให้เนาะเข้าตัวล่างเนาะพี่น้องเนาะหกห้าตัวเจาะตัวล่างท่านใดที่ติดตามแนวทางลาวพัฒนาหวานใจเนาะก็แสดงความยินดีนำเนาะท่านใดที่ว่าบ่ได้แบบว่า เข้ามารับสุข กับหวานใจกะ บ่เป็นหยังกะมาเอาไหมเนาะพี่น้องกะเข้ามาแล้วกะขอให้เฮงเฮงปังปังกันเนาะ หวานใจ ให้วิ่งสองกับสามเนาะกระเจาะให้ก็มีสองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด แล้วก็สองเก้าเนาะสองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด แล้วก็สองเก้า เจาะสามก็มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า แล้วก็สามแปดเด้อสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า แล้วก็สามแปดเนาะมื้อนี้หวานใจ ลาวพัฒนาหวานใจให้วิ่งสองกับสามเนาะก็ สามารถไปพิจารณาได้กับลาวสามัคคีลาว วี ไอ พี เนาะ ก็ รวมทั้งลาวพัฒนานำเนาะค่ะขอให้มาตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะออกมาให้เด้อขอภาวนาให้มาตัวบนเนาะแล้วก็อย่าลืมกลับกันในเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาไปแล้วก็ ถ้าบกกลับนี่ออกมาตัวกลับ <laughs> เพราะว่าหวานใจก็ให้ตามที่หวานใจได้เฮ็ดออกมาเนาะแต่ว่าก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะถ้าฮู้ก็สิบอกให้พี่น้องเอาตัวเดียวเลยเนาะ หวานใจก็สิได้เอานำ <laughs> ก็เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเด้อมื้อนี้ขอภาวนาให้แตกเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะท่านใดที่ว่าเข้ามาแล้วก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้รับสุขนำกันเนาะ ก็มื้อนี้หวานใจก็ให้สองกับสามเนาะกับลาวพัฒนาเนาะ ส่วนหลักร้อยท่านใดที่ว่าเนาะมักหลักร้อยก็อาจจะให้ มักหลักอย่างเนาะ <laughs> ก็ มักสี่เนาะมื้อนี้หลักร้อยกับหวานใจก็มักหนึ่งกับสี่เนาะหลักร้อยส่วนหลักร้อยเด้อ ท่านใดที่ว่ามักเล่นในสามตัวก็ลองเนาะลองไปจับโจงกันใส่เนาะหวานใจ หวานใจมักหนึ่งกับสี่เนาะหลักร้อยแต่ว่า หวานใจเฮ็ดได้สองกับสามเนาะตามที่หวานใจได้อ่านออกไปฮะเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้เนาะทุกทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจทุกๆคลิปเนาะก็เฮงเฮงปังปังกับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เด้อขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ขอให้มาตัวเจาะที่น้องหวานใจได้เจาะให้เด้อเนาะขอให้ทุกท่านจงโชคดี